สวัสดีค่ะ พบกับน้องควานนะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพี่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ฝนก็ตกตั้งแต่ช่วงตอนเช้านะคะ นี่ก็เป็นเวลานะคะ สิบโมงกว่านะคะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ ก็เลย พาคุณแม่วงเดือนนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ ตรงบริเวณ ต้นไผ่นะคะ บริเวณสวนไผ่นะคะ ที่คุณแม่วงเดือนเคยมานั่นแหละค่ะ ให้เขามาแบบ มายืน มาเดิน มาชิล มาผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของเขาที่เขาต้องออกเดินนะคะ แล้วก็หาจังหวะเวลานะคะ พอฝนซาแล้วเราก็พามานะคะ เอาอ้อยมาด้วยนะคะ เอาอ้อยมา มาให้เขากินด้วย แล้วก็จะมีพวกหน่อไม้เยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้แบบเยอะมากๆนะคะ เขาก็จะหักกิน เพราะว่าตรงนี้เป็นอ่าเป็นสวนของเจ้าของช้างอยู่แล้วนะคะ เขาให้หักอยู่นะคะอ่าเขาไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นของคนอื่นเนี่ยเราหักไม่ได้นะคะ อันนี้ก็แบบชิลๆตามใจวงเดือนไปเลยนะคะ คือต้นแบบเริ่มยาวแล้วนะคะ ไม่มีไม่มีใครมามาเก็บมามาเก็บไปกินนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ ช่วงนี้ขึ้นเยอะมากๆนะคะ เขาก็จะเดินหักกินเดินชิลอะไรเงี้ย ก็ยืนนิ่งไปเลยสิคะ ยืนนิ่งเหมือนโดนผูกไว้นะคะ โอ้โห คือขาไม่ขยับเลยนะคะ ส่วนน้อยที่จะขยับ ถ้ามีของกินนะ ถ้าไม่มีของกินก็ ดำไปเลยค่ะ ดำโด่งไปเลยนะคะ ก็คือฉันแบบฉันจะเดิน ฉันจะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตัวแดงสองวันแล้วนะคะนี่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขัดผิว ยังไม่ได้อาบน้ำ อาบน้ำแต่ว่ายังไม่ได้ขัดนะคะ ถ้าไม่ขัดก็ไม่ออก เพราะว่าเคลือบผิวไปแล้วนะคะ เคลือบผิวเมื่อวาน เมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นช้างแดงต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ควานเขาจะอ่ะได้เลิกได้ยามตอนไหนในการขัดตัวนะคะ ก็ต้องรอนะคะ เดี๋ยววันไหนถ้าเขาขัด ขัดผิวแล้วถ้าน้องควาน ว่างนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะไปไลฟ์ให้ชมนะคะแม่แม่ค่ะ ก็ยืนแต่ แต่แต่ที่เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่เนี่ยน้องควานก็จะมายืนมามาถ่ายอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ เมื่อเมื่อกี้น้องควานถ่ายทางด้านนู้นนะคะ อันนี้น้องควานสลับมาถ่ายทางด้านนี้นะคะ นางก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เช่นเดิมนะคะ <laughs> โอ้ยวงเดือน เนาะ คือไม่ขยับ ขาไม่ขยับเลยนะ เราต้องการปล่อยเพื่อให้เขาเดิน แต่ว่าคือตามใจเขาไงคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ยุงเยอะมากๆนะคะ กำแพง กำแพงโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะ ขนาดกินหน่อไม้ยังคายเลยนะคะแม่แม่จ๋า หน่อไม้อ่อนๆนางยังคายเลยนะคะ กินยากกินเย็นนะคะเลือกกินโพดวงเดือน นี่ไม่ได้กินผลไม้มาสามวันนะคะ ได้กินแต่ได้กินแบบไม่เยอะนะคะถ้าน้องควานถ้าน้องควานเปิดร้านก็ยังพอได้กินพอแบบ เออยังพออร่อยอยู่นะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้เปิดร้านวันที่เรามีธุระอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้กินน้อยนะคะ เพราะว่าน้องควานก็ไม่ได้เตรียมของไว้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะวันไหนเราจะเปิดร้านเราก็ค่อยเตรียมนะคะ เริ่มขยับขาแล้วเด้อบัดนี้ กว่าจะขยับมาได้นะคะชิวชิว ชีวิตชิวๆของวงเดือนนะคะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฝนเทลงมาอีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปผูกไว้ที่กกหลักเหมือนเดิมนะคะช่วงชิวๆก็ประมาณนี้นะคะ นี้น้องควานก็ตัดเป็นคลิปเป็นคลิปนะคะมาให้ชมนะคะแม่แม่คะ นี่ก็ต้นไผ่ต้นเอ่อหน่อไม้ก็มีนะคะนี่อ่อนๆนี่นะคะ ก็แล้วแต่เขาจะเลือกกินนะคะ ส่วนมากนางชอบหักต้นไผ่มากกว่า <laughs> จอมทำลายล้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามอ่ากดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะแม่ๆจ๋า กำลังสัมผัสว่าฉันจะกินตัวไหนดีนะอะไรประมาณนี้นะคะ ช้างป่ามาแอบแอบถ่ายช้างป่าให้ชมนี่หักหน่อไม้แล้วนะคะ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะไม่มีใครมาเก็บเลย น้องควานก็กินจนเบื่อแล้วนะคะ เก็บไปกินจนเบื่อแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่วงเดือนแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะแม่แม่ค่ะ คอมเมนต์นะคะติชมได้เลยแนะนำได้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า